ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารในเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะ คลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญเลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะบอกเรื่องการเงินค่ะ จะได้มีแนวทางในการใช้จ่ายเงินนะคะ ซึ่งอาจารย์จะหยิบออกมา 3 ใบ ไพ่ใบที่ 1 แทนต้นเดือน ไพ่ใบที่ 2 แทนกลางเดือน แล้วก็ไพ่ใบที่ 3 แทนปลายเดือนนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ เช็คพลังงานชีวิต ตรวจดวงชะตา เช็คพื้นดวงนะคะ ต้องการให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาหาทางออกให้นะคะ ในช่วงที่จะก่อนที่ถึงปีใหม่นี้ก็ทักข้อความสอบถามค่าครูกันได้เลยค่ะ อาจารย์จะสุ่มหยิบไพ่ออกมา 3 ใบนะคะ 1 2 3 ค่ะ มาดูกันเลย โอ้โห ชาวเกิดวันอังคารนะคะ ถือว่าการเงินดีมากๆเลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ ต้นเดือนการเงินดี การเงินมั่นคง ธุรกิจหรืองานที่ทำอยู่ไปได้ดี ส่งผลให้การเงินดีเลยนะคะ มีความสุขค่ะ บางคนได้โบนัสแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ กลางเดือนอาจจะมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยบ้างนะคะ ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้ว อาจจะต้องจ่ายไปกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าของขวัญอะไรก็เป็นได้ แต่ก็มีเงินนะคะ มีเงินในการใช้จ่าย ส่วนปลายเดือนนี่เลยค่ะ สวยงาม ปลายเดือนเนี่ยขยับตัวเงินดีขึ้นมาเลยนะคะ การเงินอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรืองานที่ทำ บางคนได้โบนัส หรือบางคนได้เงินอะไรที่มาง่ายๆฟลุกๆนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ บางคนได้เงินง่ายๆจาก อินเทอร์เน็ตงานจากออนไลน์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ดีทั้งต้นกลางเดือนเลยนะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่าสาธุ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ เพื่อรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นปีใหม่นี้กับเรา และก็ขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ค่ะ